ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปนะครับ
วัดท่ากระบือ ตั้งอยู่ตำบลบางยาง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร บริเวณวัดตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำท่าจีน ซึ่งเคยมีท่าน้ำสำหรับประชาชนนำควายลงไปเล่นน้ำ จึงเรียกติดปากกันว่าวัดท่ากระบือ แต่เดิมวัดท่ากระบือเป็นเพียงสำนักสงฆ์ตั้งขึ้นเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบ อยู่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า หลวงพ่อลุ่งท่านศึกษากับพระอุปัชฌาย์ทับที่วัดน้อยนพคุณอยู่หลายปี จนกระทั่งอายุครบบวช จึงอุปสมบทที่วัดน้อยนพคุณ เมื่อวันเสาร์ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหก ปีมะเมีย พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ตรงกับวันเสาร์ที่ห้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด มีพระอุปัชฌาย์ทับเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการบัววัดใหม่ทองเสนเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาว่าติสโล หลังจากอุปสมบทได้เพียงสองวัน ก็ได้ย้ายไปอยู่สำนักสงฆ์ท่ากระบือ จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งขณะนั้นยังมีฐานะเป็นเพียงสำนักสงฆ์เล็กๆ มีพระรวมพันชาตรีเป็นเจ้าสำนักอยู่ในขณะนั้น ต่อมาพระรวมพันชาตรีได้ลาสิกขาบทไป หลวงพ่อลุ่งจึงได้ขึ้นมาเป็นผู้ดูแลแทน และพัฒนาจากสำนักสงฆ์ได้เลื่อนฐานะเป็นวัดท่ากระบือ หลวงพ่อลุ่งเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก เรียกกันว่าพระอธิการลุ่ง หลวงพ่อลุ่งหรือพระครูไพโรจน์พุทธาจารย์ ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์รุ่นเก่า มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในระดับแนวหน้าของจังหวัดสมุทรสาคร ท่านได้สร้างเครื่องรางของขลังไว้มากมาย หลายอย่างเช่น ตะกรุด เสื้อยันต์ พระเครื่อง เหรียญไว้หลายรุ่น เหรียญรุ่นแรกของท่านสร้างขึ้นปีพ.ศ. สองสี่แปดสี่ สร้างเป็นที่ระลึกในโอกาสคล้ายวันเกิดของท่าน เป็นเหรียญทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ มีเนื้อทองแดง เงิน เงินลงยา นาค และทองคำ ตามประวัติการสร้าง สร้างที่ร้านของนายแสวงหัตถกิจ จำนวนการสร้างเนื้อทองแดงหลักพัน เหรียญเนื้อเงินจำนวนหลักร้อยต้นๆ เนื้อทองคำและนาคหลักสิบเท่านั้น เหรียญรุ่นนี้ได้แจกจ่ายหมดในเวลาอันรวดเร็ว ลักษณะของเหรียญเป็นทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ตรงกลางมีรูปหลวงพ่อครึ่งองค์ และขวามือมีคำว่าพระ ซ้ายมือมีคำว่าลุ่ง ด้านบนมีคำว่าครู ส่วนใต้องค์หลวงพ่อออกแบบเป็นลักษณะโบ มีชื่อวัดท่ากระบืออยู่ตรงกลาง และใต้โบก็แกะสลักเป็นลายกนก ลักษณะด้านหลังเหรียญเป็นยันกันภัยและคงกระพัน ด้านบนของเหรียญเป็นอักขระขอมโบราณสี่ตัว ลงด้วยหัวใจไตรสรณาคม พุทธสังมิ ด้านซ้ายของเหรียญลงด้วยหัวใจพระเจ้า อิสวาสุ ตรงกลางลงด้วยพระเจ้าห้าพระองค์ นะโมพุทธายะ ด้านขวาลงด้วยหัวใจตรีเพชร มะอะอุ ใต้เหรียญเป็นปีพ.ศ.ที่ทำและดอกจัน วัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่งออกมามากมายหลายรุ่น และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นักสะสมแสวงหาไว้ในครอบครอง